13 เมษาจะพาผู้มาให้คุณหรือเปล่าก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่านี่คือพลังงานของคุณนี่คือคำทำนายของคุณนี่คือดวงชะตาของคุณเพราะฉะนั้นอย่าไปไหนค่ะอยู่ฟังด้วยกันมาดูกันค่ะว่า13 เมษาเป็นต้นไปเลยนะคะในช่วงมหาสงกรานต์นี้นะมีโอกาสเหลือเกินนะคะว่าคุณจะได้ผู้หรือเปล่าหรือเปล่านะมาดูสับสดๆไปพร้อมๆกันนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอาจจะได้ผู้กันไหมอ่ะสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักข้อความมาขอจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะคุณจะได้ผู้ไหมโอ้โหต้องบอกเหลือเกินว่ามีโอกาสนะมีโอกาสนะ มีโอกาสที่คุณจะได้ผู้นะยิ่งคุณพาตัวเองออกไปยิ่งคุณเจิดจรัสยิ่งคุณดูแลตัวเองให้ดีๆยิ่งคุณสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองแต่งองค์ทรงเครื่องให้มันดูสดสวยนะสวยสดงดงามนะหรือหล่อนะเต็มที่นะต้องบอกเลยมีโอกาสว่าคุณจะได้คู่อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยจะเจอกันอย่างไรแบบไหนขอดูพลังงานหน่อยสิโอ้โหผมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใดดูจากพลังงานต้องบอกว่าโอกาสที่คุณจะได้เจอกันนี้นะเป็นบุพเพสันนิวาสเลยนะดูจากพลังงานจะเจอกันโดยบังเอิญนะมีโอกาสเหลือเกินว่าการที่คุณเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะหรือไปเล่นน้ำสงกรานต์ก็ดีไปกับเพื่อนกับฝูงก็ดีนะแล้วมันจะทำให้คุณได้เจอหรือได้พบรักหรือได้ผู้แบบบุพเพ แบบบุพเพสันนิวาสเลยนะมีโอกาสได้เจอกันแบบว่า ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไปได้เหลือเกินว่าโอ้โหต้องบอกเลยนะเนี่ยกามเทพแผงสอนมีโอกาสที่จะได้พบรักหรือว่าเจอความรักแบบปุบปับฉับพลันแบบเป็นบุพเพอ่ะสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณโอ้โห ต้องบอกเลยการเดินทางจะนำพาในเรื่องของ ความรักมาให้กับคุณหรือเป็นไปได้ว่าการเดินทางของคุณจะนำพานะพาให้คุณไปเจอคู่เจอความรักดีๆเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะเจอสิ่งดีๆต้องบอกเลย13 เมษายนนี้ตั้งแต่13 เมษายนนี้เป็นต้นไปเลยนะการเดินทางนะหรือมหาสงกรานต์นี้จะนำพาให้คุณได้เจอผู้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะที่ถูกอกถูกใจแล้วมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันด้วยนะเป็นความสัมพันธ์หรือเป็นความรักแบบบุพเพสันนิวาสโอ้โหต้องบอกเลยยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยจริงๆนะการเดินทางนี้จะทำให้คุณได้พบรักพักรบพบรักยินดีด้วยค่ะใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์รับคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับรัก